สวัสดีครับพี่ๆมาพบกับน้องตัวนี้กันบ้างนะครับซึ่งน้องตัวนี้นะครับจะเป็นชิสุผสมกับพุดเดิ้ลทอยครับพี่ครับตัวแม่นะครับเป็นชิสุแท้ส่วนตัวพ่อเป็นพุดเดิ้ลทอยแท้ครับพี่ครับน้องนะครับพี่พอได้มา mix กันแล้วเนี่ยสองสายพันธุ์เนี่ยครับค่อนข้างจะจ่ายลูกได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวก็คือว่าลักษณะโครงสร้างโดยรวมนะครับพี่อย่างที่พี่เห็นเนี่ยครับลำตัวจะไม่สั้นไม่ยาวนะครับแล้วก็ขนาดความสูงของน้องนี่ครับน้องก็จะไม่สูงมากครับแล้วลวดลายที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้ครับก็คือไม่เปิดไม่เปื้อนเลยครับหน้าเป็นแบบนี้นะครับพี่ใบหูจะดำทั้งสองข้างก็มี marking ที่ตาหน่อยนึงนะครับเป็นตาดำข้างหนึ่งเนาะจมูกสีดำครับพี่สีตัวน้องนะครับพี่เนี่ยไอ้สีขาวเนี่ยครับพี่คือขาวสนิทนะขาวจั๊วขาวสำลีเลยนะหางเนี่ยเป็นพวงนะครับขนเนี่ยแน่นมากเลยครับตอนนี้คือเราเห็นเลยว่าขนแน่นมากๆการเลี้ยงดูตอนนี้ครับพี่น้องสามารถกินอาหารเม็ดกินข้าวได้แล้วครับการเลี้ยงดูง่ายแล้วนะฮะเหมาะกับการย้ายบ้านแล้วเนาะพูดง่ายเลยว่าน้องหมาของผมทุกตัวนะครับพี่ที่เราเอาเข้าร้านมาแล้วเนี่ยทุกตัวพร้อมย้ายบ้านหมดแล้วครับพี่ครับไม่จำเป็นต้องจองกันนานๆเลยนะครับร้านของผมรับจองเต็มที่ไม่เกิน4วันเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการขายกันในวัยเราขายกันแบ่งปันกันพี่เราขายกันถูกๆเนาะไม่จำเป็นต้องจองกันนานๆครับน้องหมาเข้ามาวันนี้พี่สามารถเลือกตัวไปได้เลยครับผมน้องเนี่ยสามารถกินอาหารเม็ดกินข้าวได้หมดทุกตัวแล้วนะฮะในร้านของเราหย่านมเรียบร้อยครับพี่เราถึงเอาเข้ามาเวลาที่พี่ได้ไปเลี้ยงแล้วเนี่ยครับมันทำให้พี่เลี้ยงดูได้ง่ายเนาะเนื่องจากว่าน้องที่กินอาหารเม็ดเป็นแล้วเนี่ยมันจะทำให้พี่ประหยัดเวลาด้วยฮะแล้วก็อัตราเสี่ยงต่อการท้องเสียเนี่ยค่อนข้างต่ำมากส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายของน้องนะครับพี่เราสกรีนมันเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้นะครับพี่ไม่ต้องห่วงหมาไม่ดีผมไม่ขายไปหรอกครับมาเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับพี่ครับเราจะขายเฉพาะของดีมีคุณภาพกันเท่านั้นครับร้านของเราเนี่ยเราเน้นกันแบบนี้ครับพี่เราค้าเราขายนะครับพี่เราซื่อสัตย์เราจริงใจเราชัดเจนครับพี่ครับร้านของผมเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีการหลอกลวงโอนเงินกันแน่นอนครับเนื่องจากว่าเรานั่งต่อหน้าพี่ขนาดนี้นะครับพี่เห็นน้องหมาต่อหน้าเราแบบนี้นะครับทุกตัวพร้อมขายหมดไม่มีการหลอกกันแน่นอนครับพี่หากพี่มั่นใจไปเช็คจากหน้าเพจผมก่อนก็ได้นะครับลูกค้าของผมนะครับพี่สามารถยืนยันให้พี่ได้เลยว่าเรามีตัวตนจริงครับและเราชัดเจนมากๆด้วยเราค้าขายตรงนี้ครับพี่ประสบการณ์ของเราร่วมๆ20 ปีนะครับแล้วผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่ฟาร์มนะครับพี่ผมเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงและขายอาหารสัตว์โดยตรงเราจะมีน้องหมาน้องแมวหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันเข้ามาครับตลอดทั้งปีเลยพี่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าหมาเราจะหมดไม่มีทางหมดครับพี่ครับตราบใดที่เรายังทำหน้าที่ตรงนี้อยู่นะครับพี่สามารถรอและเลือกได้เลยครับณสายพันธุ์ที่พี่ต้องการแต่ถ้าหากว่าพี่ต้องการสายพันธุ์อื่นที่ผมยังไม่มีณตอนนี้พี่ก็สามารถสั่งเป็นออเดอร์เข้ามาได้ด้วยนะครับแต่ถ้าหากจะรอให้ลูกหมาเข้าร้านก่อนแล้วบอกว่าให้ผมติดต่อกลับตัวนี้ขออนุญาตนะครับพี่ผมจะไม่ติดต่อกลับหาพี่ลูกค้าคนไหนทั้งสิ้นนะครับเว้นแต่ว่าพี่ลูกค้าคนนั้นทำการวางเงินไว้กับเราก่อนแล้วครับแล้วรอว่าเมื่อไหร่หมาเข้าแล้วให้ติดต่อตรงนี้ครับผมจะติดต่อกลับแต่ถ้าหากว่าไม่มีการวางเงินทุกอย่างไม่เคลื่อนไหวครับพี่ครับรบกวนให้พี่กดติดตามจากหน้าเพจ Facebook หรือไม่ก็หน้า Line OA ไว้นะครับเราจะมีช่องทางของเราครับในการอัปเดตข่าวสารกันตลอดเวลาครับเมื่อมีน้องหมาชุดใหม่เข้ามาต้องกราบขอโทษจริงนะครับพี่ในการติดต่อกลับเนาะเพราะว่าหลายๆครั้งนะครับที่ผมติดต่อกลับไปแล้วปรากฏว่าพี่ลูกค้าบางคนได้หมาไปแล้วบางคนไม่เลี้ยงแล้วบางคนไม่มีทุนทรัพย์แล้วอย่างนี้ครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าไอ้สายพันธุ์ที่พี่ต้องการอ่ะมันจะมีเข้ามาเมื่อไหร่พี่ไม่ได้สั่งเป็นออเดอร์ให้ผมหามา ผมก็ยังไม่หาเข้าครับพี่ครับเนื่องจากว่าในการเอาหมาเข้าร้านนะครับพี่มันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับพี่คือหนึ่งเลยราคาต้องถูกครับเพื่อที่เราจะได้มาขายได้ถูกครับพี่ครับแต่ถ้าหากว่าผมได้หมามาแพงนะครับพี่เราก็ต้องขายแพงครับมันก็เป็นแบบนั้นซึ่งแน่นอนเราเน้นขายแบบแบ่งปันกันผมจะไม่เอาหมาแพงมาขายพี่อย่างแน่นอน2มันแท้หรือเปล่าหรือลูกผสมตรงต้องดูกันอีกทีหนึ่ง3คือสวยสมราคาหรือเปล่าอันนี้ครับคือปัจจัยหลักอีกเหมือนกัน4เลยสำคัญมากๆเลยคือหมาในมือเราณตอนนี้ครับมีมากน้อยแค่ไหนแล้วถ้าหากหมาเรามีจำนวนมากๆแล้วนะครับอย่างตอนนี้เลยผมจะไม่เอาอะไรเข้าร้านทั้งสิ้นครับพี่ครับต่อให้พี่ลูกค้าจะขายถูกๆมาให้เราผมก็จะไม่เอาเข้านะครับเนื่องว่าถ้าผมเอาเข้ามาเพิ่มผมดูแลเองไม่ไหวครับพี่ผมดูแลหมาแค่คนเดียวนะครับผมดูแลไม่ไหวผมจะไม่เอาอะไรเข้าทั้งนั้นครับพี่ยิ่งหมาแจกไม่ต้องถามถึงเลยนะครับช่วงเวลานี้ไม่เอาอะไรเข้าทั้งนั้นครับหมาแจกก็ไม่เอาครับพี่ยกให้ผมฟรีผมก็ไม่เอาครับผมดูแลไม่ไหวผมไม่เอาอะไรทั้งนั้นครับพี่ครับอันนี้ต้องกราบขอโทษพี่จริงๆนะครับน้องตัวนี้นะครับขนไม่หยิกไม่หย่อยครับสเปคขนเนี่ยคือสวยๆเลยแล้วโครงสร้างก็แบบนี้ครับพี่อย่างที่พี่เห็นเลยอาหารเป็นพวงน้องหมาสามารถกินอาหารไม่กินข้าวได้แล้วนะครับเนี่ยครับฟันงอกแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็เหงือกแดงลิ้นแดงสุขภาพดีครับหมา entertain เก่งกลุ่มพวกนี้เขาเรียกว่าหมา entertain ครับพี่ครับสามารถเลี้ยงในแฟลตในคอนโดในบ้านเช่าในห้องเช่าได้นะครับในห้องนอนเลี้ยงได้ครับพี่ครับเคลื่อนย้ายไปไหนก็ง่ายครับพี่เวลาพี่ไปเที่ยวพาน้องไปด้วยได้ครับใส่ตะกร้าไปใส่กระเป๋าไปได้ครับพี่ครับเลี้ยงกันง่ายๆนะฮะแล้วอุปนิสัยของเขานะครับพี่ค่อนข้างจะขี้อ้อนเก่งพอสมควรด้วยเหมือนกันติดเจ้าของมากๆเลยครับผมอันนี้เรื่องจริงนะฮะสำหรับเรื่องของการเฝ้าบ้านการโจรการขโมยนะครับพี่น้องๆพวกนี้นะครับสามารถที่จะเห่าบอกได้ครับพี่แต่จะให้ไปกัดกับโจรขโมยเลยคงลำบากครับพี่สู้เขาไม่ได้หรอกตัวขนาดเล็กอะครับไปสู้ใครก็ยากเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่มีการเห่าแบบผิดปกติเข้ามานะครับพี่ผมบอกเลยว่าพี่ต้องออกจากบ้านมาดูทุกครั้งนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้องเห็นอะไรหรือว่าเจออะไรหรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมหรือว่ามีโจรขโมยอยู่หน้าบ้านเราหรือเปล่าเนี่ยครับพี่น้องหมาแบบนี้ครับพี่แบบว่าอยู่เป็นเพื่อนกับเราเนาะก็สามารถจะช่วยบำบัดจิตของเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับพี่ลูกค้าบางคนนะครับที่มีโรคซึมเศร้านะฮะมีอาการซึมเศร้าอยู่อย่างเงี้ยลองเอาน้องไปเลี้ยงดูครับพี่แล้วพี่จะรู้สึกว่าอาการของพี่มันจะลดน้อยลงครับมันจะช่วยเราเบาบางลงนะเนื่องจากว่าพี่ก็จะมีเพื่อนคอยอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับสมองของเรามันก็จะได้รีแลกซ์ด้วยได้การพัฒนาครับพี่แล้วอาการพวกนี้มันจะหายไปครับในส่วนของอาหารเม็ดนะครับพี่ผมก็จะกันนิดนึงนะครับว่าอาหารเม็ดเนี่ยเขาทำมาเพื่อทดแทนข้าวนะครับให้สัตว์เลี้ยงของเรากินนะครับอาหารเม็ดไม่ใช่หัวอาหารไม่ใช่อาหารเสริมนะครับไม่ใช่แหล่งโปรตีนวิตามินใดๆทั้งสิ้นแต่เขาทำมาเพื่อทดแทนข้าวส่วนในเรื่องของคุณค่าสารอาหารนะครับพี่ตรงนั้นนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากในการเลือกซื้อมาให้น้องกินนะครับมันก็ได้มีเกรดท้องตลาดทั่วไปครับอย่างที่เราเห็นกันเนาะแล้วก็มีเกรดพรีเมียมไทยพรีเมียมนอกแต่ละเกรดราคาจะแตกต่างกันครับพี่ครับเลือกใช้ให้เหมาะพี่อย่าไปคิดว่าของแพงจะต้องดีกับน้องหมาของเราเสมอไปไม่จริงนะครับพี่อย่าไปฟังจากคนอื่นมากนะครับให้ลองซื้อมากินดูก่อนครับถ้าหากว่ากินแล้วนะครับถ่ายไม่เละไม่เหลวขนไม่หลุดไม่ร่วงไม่มีขี้มูกขี้ตาปากไม่เหม็นนะครับไม่มีอาการเกาคันตรงนั้นเรียกว่าดีครับแต่ถ้าหากว่ากินไปแล้วปรากฏว่ามีอาการตรงข้ามกับสิ่งที่ผมพูดมาเลยอย่างเงี้ยเปลี่ยนยี่ห้อไปเลยครับพี่ไม่ต้องเสียดายครับเนื่องจากว่าอาหารตัวนั้นไม่ตอบโจทย์สำหรับเราแล้วหรือไม่ก็ลองขยับลงมาหน่อยก็ได้ครับจากพรีเมียมนอกเป็นพรีเมียมไทยก็ได้ครับพี่ลองดูก่อนครับค่อยๆให้กินถามว่าจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ากินเท่าไหร่ถึงจะรู้ 4 กิโลครับพี่สำหรับน้องรุ่นนี้นะครับ4 กิโลรู้เรื่องเลยครับว่าดีไม่ดีถ้าไม่ดีเปลี่ยนครับพี่จะหาว่าดีกินกันยาวๆเลยจนถึงอายุ2 ปีเลยนะหลังจาก2 ปีไปปรับไปสู่ของหมาโตแต่ให้อยู่ในยี่ห้อเดิมเนื่องจากว่าแต่ละบริษัทครับพี่แต่ละยี่ห้อเขาจะมีส่วนผสมของอาหารเนี่ยแตกต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเปลี่ยนยี่ห้อใหม่มันเท่ากับการนับหนึ่งใหม่ครับพี่เราต้องเริ่มใหม่เลยครับผมซึ่งจะดีไม่ดีตรงนั้นไม่รู้ครับแต่ถ้าหากว่ามันกินดีอยู่แล้วทุกอย่าง perfect อยู่แล้วพอพี่ไปเริ่มยี่ห้อใหม่ปรากฏว่ามัน feedback ตรงข้ามเลยขนร่วงขึ้นมาทำยังไงครับกลับมายี่ห้อเดิมก็จะมาดีเหมือนเดิมก็ใช้เวลาอีกเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่แนะนำครับพี่ครับพี่อย่าไปตัดสินใจแทนน้องครับว่าน้องเบื่ออาหารด้วยการไม่กินอาหารแค่ 2-3 วันครับพี่บางครั้งอากาศเปลี่ยนน้องไม่กินครับบางครั้งบางวันน้องกินน้ำเยอะน้องก็กินอาหารน้อยลงพี่อย่าไปตัดสินใจแทนเขาครับให้กินแบบนั้นไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวพอถึงจังหวะที่ร่างกายสุขภาพร่างกายเขาปกติแข็งแรงดีสภาพอากาศปกติน้องจะกลับมากินเหมือนเดิมแค่พี่เราจะได้ไม่ต้องไปเริ่มยี่ห้อใหม่นับ1นับ2ใหม่แค่พี่ครับหรือถ้าหากว่าน้องเบื่อรสไก่พี่ก็ไปรสเนื้อบ้างรสสเต็กบ้างรสนู่นรสนี่ก็ได้ครับพี่แต่ให้อยู่ในยี่ห้อเดิมเท่านั้นเองครับง่ายๆครับพี่ครับร้านของผมนะครับพี่ไม่มีการเรียกเก็บเงินปลายทางนะครับอันนี้ต้องขอโทษพี่จริงๆนะครับเนื่องจากว่าไม่มีใครทำหน้าที่แทนเราจริงๆครับในเรื่องของการจัดส่งนะครับพี่ผมขออนุญาตรับเงินโอนเต็มจำนวนก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าตัวน้องเองหรือค่าจัดส่งเองนะครับเราถึงทำการจัดส่งให้พี่นะครับค่าจัดส่งต่างจังหวัดต่างอำเภอทั่วประเทศอยู่ที่700 บาทแต่ราคานี้ขอยกเว้นซึ่งสายใต้ทางสายใต้จะอยู่ที่ 1,700 บาทครับพี่เนื่องจากว่าเป็นการจัดส่งแบบว่าถึงมือถึงบ้านกันนะครับค่าจัดส่งค่อนข้างแพงหน่อยแต่รับรองได้น้องชัวร์ 100% ครับพี่แล้วคราวนี้ถามว่าต่างจังหวัดต่างอำเภอสามารถจัดส่งถึงมือถึงบ้านได้ไหมทำได้เช่นเดียวกันครับพี่แต่ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับมันจะเหมาะสำหรับพี่ลูกค้าที่ไม่มีเวลาเดินทางออกมารับน้องนะครับไม่มีรถในการเดินทางมารับน้องนะยังไปทางที่เราส่งไปนะครับผมจะเหมาะสำหรับอำนวยความสะดวกตรงนี้ครับพี่เพราะฉะนั้นราคาแพงนิดนึงแต่ได้ตัวแน่นอนครับพี่ครับยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่โทรเข้ามาสอบมาถามกันนะครับพี่อยากเข้ามาเซอร์ไพรส์ผมที่บ้านเด็ดขาดนะครับเนื่องจากว่าบางครั้งนะครับน้องหมาอาจจะถูกย้ายไปอยู่ที่ร้านครับคือน้องหมาของผมนะครับพี่จะสลับไปสลับมาระหว่างร้านกับบ้านอยู่ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นก่อนที่พี่จะเข้ามาโทรหาผมก่อนทุกครั้งครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้ครับเราอัดคลิปน้องหมาอยู่ที่บ้านน้องหมาทุกตัวอยู่ที่บ้านหมดครับที่ร้านไม่มีเลยสักตัวนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้าคนไหนไปที่ร้านก็จะไม่มีหมาให้ดูครับก็จะมีแค่ร้านขายอาหารสัตว์เท่านั้นเองแต่ถ้าหากว่าบางวันนะครับที่ผมอัดคลิปวิดีโอเสร็จแล้วน้องหมาจะถูกย้ายไปอยู่ที่ร้านอย่างเงี้ยครับลูกค้าที่มาเซอร์ไพรส์ผมที่หน้าบ้านก็จะไม่เจอหมาสักตัวเลยเหมือนกันครับเนื่องจากว่าเราเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับพี่และขายอาหารสัตว์เราไม่ใช่ฟาร์มนะครับเพราะฉะนั้นที่บ้านเราจะไม่มีอะไรให้พี่ดูเลยทั้งสิ้นนะครับบางคนขับรถมาทางหน้าบ้านเราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าบ้านของเรามีหมาขายเนื่องจากว่าบ้านของเราเนี่ยเป็นบ้านพักอยู่อาศัยครับพี่ครับไม่ใช่ฟาร์มเลยทั้งสิ้นนะครับทำความเข้าใจกันด้วยนะฮะก่อนเข้ามาโทรหาผมทุกครั้งครับหรือถ้าหากว่าพี่ต้องการที่ขับรถมารับน้องด้วยตัวเองก็สามารถทำได้เหมือนกันครับพี่ครับ add ไลน์มาครับพี่เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะฮะวิ่งตาม location มาเลยไม่ว่าผมจะอยู่ร้านหรืออยู่บ้านนะวันนั้นนะครับไปรับกันที่นั่นได้เลยนะครับพี่ไม่ต้องห่วงครับพี่บางคนนะครับบอกว่ามีสายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้เข้ามาเมื่อไหร่โทรแจ้งด้วยตรงนี้ผมขออนุญาตนะครับพี่ผมขออนุญาตไม่โทรแจ้งนะครับสายพันธุ์ที่พี่อยากได้นะตอนนี้ถ้าผมยังไม่มีกดติดตามช่องของเราไว้ครับพี่ไม่ว่าจะเป็น Line OA นะครับหรือไม่ก็เพจ Facebook นะครับหรือไม่ก็ช่อง YouTube กดติดตามไว้ครับพี่ครับหมั่นเข้ามาดูเรื่อยๆครับ แต่ถ้าหากว่าอยากให้ผมโทรหาเมื่อเวลาที่ผมมีหมาแล้ว สามารถทำได้ครับพี่วางมัดจำให้ผมก่อนครับแล้วเดี๋ยวผมจะได้โน้ตเอาไว้ครับว่าโอเคพี่อยากได้จริงๆพี่วางเงินมาแล้วนะพอเวลาสายพันธุ์ที่พี่ต้องการน่ะเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมจะได้เอาส่งให้พี่เลยเพราะถ้าหากว่าเงินไม่เข้าบัญชีนะครับบัญชีไม่ขยับผมไม่ถือว่าเป็นการจองผมก็ถือว่าเป็นการสั่งนะครับพี่เนื่องจากว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสายพันธุ์ที่พี่อยากได้ผมจะได้มาเมื่อไหร่เพราะองค์ประกอบหรือปัจจัยในการนำเข้าร้านนะครับพี่มันเยอะแยะไปหมดเลยครับผมจะไล่จากปัจจัยหลักๆเลยคือ1น้องหมาในร้านผมเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะตอนนั้นอย่างตอนนี้นะครับพี่น้องหมาของผมมีร่วมๆ30ตัวผมจะไม่เอาอะไรเข้าทั้งสิ้นครับพี่ครับต่อให้หมาที่เขาจะมาขายให้ผมราคาถูกแค่ไหนผมก็ไม่เอาเข้าครับเนื่องจากว่าเราดูแลไม่ไหวครับพี่พอเราดูแลไม่ไหวเนี่ยสุขภาพของน้องหมานะครับมันก็จะแย่ลงครับเพราะการดูแลแบบไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นผมก็ได้หยุดรับทั้งหมดเลยรวมกระทั่งหมาแจกก็จะไม่มีด้วยนะครับเพราะเราเน้นที่จะต้องขายของในร้านของเราก่อน2เลยคือราคาที่ลูกค้าจะส่งให้เราเนี่ยถูกแพงแค่ไหนครับถ้าหากว่าเขาส่งมาแพงมากผมก็ไม่รับเหมือนกันครับพี่เพราะว่าร้านของเรานะครับพี่เราขายแบบแบ่งปันครับพี่ราคาหมาค่อนข้างถูกสมมุติว่าลูกค้าต้องการขายในราคาหน้าบ้านของเขายกตัวอย่างง่ายๆนะครับพี่ล่าสุดเลยมีลูกค้าติดต่อเข้ามาจะขายไซบีเรียนให้ผมครับยกคอก6ตัวตัวละ 8,000 บาทถามว่าผมอยากเอาเข้าไหมครับแน่นอนผมไม่เอาเข้าแน่ๆครับพี่ครับหมาเป็นไซบีเรียน standard ไม่มีใบเพชรพ่อแม่ไม่มีใบเพชรไม่มีอะไรเลยตัวลูกหมาพื้นเบเบทั่วๆไปเลยครับพี่ครับผมขายตัวล่าสุดไป 5,500 บาทแต่ราคาขายของพี่คนนี้จะปล่อยให้ผม 8,000 บาทผมไม่เอาแน่นอนใช่ไหมครับผมก็ต้องปฏิเสธทิ้งไปเนี่ยครับมันเป็นแบบนี้ปัจจัยในการนำเข้าร้านมันค่อนข้างจะหลายอย่างครับพี่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะรอให้ผมเอาเข้าร้านก่อนใจเย็นๆครับพี่ครับอยากให้ติดต่อกลับวางเงินมาครับพี่ครับเดี๋ยวจัดให้หรือเกิดว่าต้องการแบบเร่งด่วนสั่งเป็นออเดอร์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับพี่เดี๋ยวผมหาให้ครับทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่ขอให้บัญชีผมเคลื่อนไหวก่อนผมถึงจะถือว่าเป็นการตกปากรับคำกันครับพี่ครับร้านของผมไม่มีการจองปากเปล่าใดทั้งสิ้นนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับประสบการณ์การขายของเราร่วม20 ปีเราเจอมาหลายรูปแบบมากครับพี่วันนี้ตอนเย็นเดี๋ยวเข้าไปเอาตัวแน่นอนพรุ่งนี้ตอนเย็นเข้ามาเอาตัวแน่นอนวันมะรืนเข้ามาเอาตัวแน่นอนสุดท้ายหายเงียบครับเราเจอเยอะมากไม่วางเงินนะครับไม่ถือเป็นการจองใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับพี่แล้วรับจองแค่4 วันเท่านั้นมากกว่านี้ไม่เอาครับลูกหมาพร้อมขายทุกตัวแล้วครับพี่จองกันนานๆผมเลี้ยงดูให้ไม่ไหวครับตัวเก่าไม่ออกตัวใหม่ก็เข้าไม่ได้เป็นแบบนี้ครับพี่ช่องของเราหากตกหล่นตรงไหนนะพี่อธิบายได้ไม่ชัดเจนนะครับรบกวนคอมเมนต์แนะนำมันเข้ามาได้นะครับผมควรจะเพิ่มตรงไหนบ้างนะครับเราจะได้นำมาปรับปรุงตัวเราเองครับช่องของผมนะครับเปิดรับทุกความคิดเห็นเลยตรงไหนที่ผมขาดไปนะครับหรือว่าให้ความรู้ได้ไม่ชัดเจนนะครับบอกกันได้ครับพี่ช่องทางการติดต่อของผมนะครับพี่มีหมด4ช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็น LINE @Official Page Facebook ช่อง YouTube นะครับหรือไม่ก็โทรมาหาผมได้ตรงที่ 0898461172 นะครับพี่รับสายตลอด24 ชั่วโมงครับแต่ช่วงเวลาไม่ได้รับนะครับมีแค่2อย่างครับพี่ไม่นอนอยู่ก็ติดธุระครับพี่แต่เดี๋ยวยังไงเห็นเบอร์โทรในโทรศัพท์ต่อกลับทุกคนครับไม่ต้องห่วงครับพี่ก็เราเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางครับพี่จะเป็น WhatsApp นะครับสำหรับการติดต่อทางประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้เราสามารถจะส่งทางประเทศเราได้ด้วยครับพี่ๆทางประเทศเราไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องไปโอนเป็นเงินบาทมานะครับโอนเป็นเงินกีบก็ได้ครับร้านของเรารับเงินกีบเหมือนกันครับพี่ครับเดี๋ยวจะส่งหมายเลขบัญชีให้พี่นะครับเราจะส่งให้พี่ได้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับแต่ว่าเราต้องนัดรับกันนะส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในการจะส่งทางด้านประเทศเพื่อนบ้านโทรมาพูดมาคุยกับเราก่อนนะครับพี่เพราะว่า ค่าจัดส่งทางประเทศเพื่อนบ้านค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับหากที่พี่ยังไม่พร้อมที่จะรับน้องไปเลี้ยงดูในตอนนี้นะครับพี่สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องของเราไปก่อนได้นะครับพี่พร้อมจะรับตัวน้องเมื่อไหร่นะครับพี่ mark ตัวมาเลยครับโทรมาบอกผมเลยเดี๋ยวผมจัดให้พี่ทันทีครับไม่ต้องห่วงครับตรงนี้ นะฮะ บ๊ายบาย